หนูว่าป้าขอลูก ป้าขอ ป้าขอปล่อยปล่อย ปล่อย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 โอ้โห ตายแล้วมั้งหวาน ป้าขอ คอเลย ปอกคอหลุด อืมไม่ต้องมาฟิตฟิต โอ้น้ำหวาน เอามันตายจริงใช่ไหมเนี่ย ตายเลยเธอ เดเดเดเลย ดีบีกับไม่เห็นจะทำยังไงเนี่ย
คอหลุดเลย เธอฆ่ามันเธอฆ่านก มันตายแล้วหวาน เดเดแล้ว ฆาตกร ฆาตกร เธอทำอะไรมันโอ๊ยไม่ต้องเปิดลึกเลย พอแล้วอย่าดราม่า มันตายแล้วก็ว่าเอามาเล่นอีกป้าจะเอาไปฝังแล้ว
โดนแน่ บีกลับมาเธอโดนแน่ๆ หลุดและปอกคอใส่คือยังไงทีเนี้ย ได้กินนกเหรอ เธอทำไมเร็วจังเลย นกมันบินได้มันให้หนูจับได้ไงลูก มันเข้ามากับประตู โอ้ บินได้ตั้งสูงก็เข้ามาให้มันจับเนาะ น้ำก็ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นลงเพิ่มนะครับลูกค้า อะไรนะหวาน หวาน กินนกเหรอ เราไม่มีแล้ว มือเปล่าแล้วเนี่ยมือเปล่าแล้วไม่มีแล้ว จะเอามันไปฝังแล้วไม่มีมันตายแล้ว ไม่มีมือเปล่าเนี่ยไม่มีโบเบโบเบโบเบแล้วโบเบแล้วไม่มีแล้วจะฆ่ามันแล้วเราจะกินมันเหรอ อืมอืมไปกินน้ำไปกินน้ำผู้แมวไปเลย ฆ่านกเธอ อีก ไปไปฝังนกโลก